ตอนนี้เจ้าหน้าที่สอบสวนของสหรัฐกำลังเร่งต่อจิ๊กซอว์เพื่อคลายปมอุบัติเหตุเรือสินค้าชนสะพานในเมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์นะครับหลังจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อการสัญจรทั้งทางบกและทางน้ำของสหรัฐเราชวนคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์กันอีกครั้งหนึ่งครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีสะพานฟรานซิส สกอตคีในเมืองบัลติมอร์พังถล่มลงมาหลังจากเรือบรรทุกสินค้าต้าหลีพุ่งชนตอม่อสะพานเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นเป็นเวลาโดยประมาณนะครับอุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้คนงานก่อสร้าง แปด คนตกลงไปในแม่น้ำขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถช่วยขึ้นมาได้เพียงสองคนเท่านั้น หน่วยยามชายฝั่งสหรัฐได้ประกาศยุติภารกิจการค้นหาผู้สูญหายหลังจากสันนิษฐานว่าผู้สูญหายอีกหกคนน่าจะเสียชีวิตแล้ว เนื่องจากอุณหภูมิของน้ำที่เย็นจัดประมาณ แปด องศาเซลเซียสและระยะเวลาในการค้นหาผ่านมานานหลายชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ โดยเจ้าหน้าที่จะเปลี่ยนจากภารกิจค้นหาและกู้ภัยเป็นภารกิจเก็บกู้และเตรียมเดินหน้าค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหกคนให้พบ
Based on the length of time that we've gone in this search, the extensive search efforts that we've put into it, the water temperature, that at this point, we do not believe that we're gonna find any of these individuals still alive. And so this evening at about, uh, seven thirty, we are going to suspend the active search and rescue efforts.
ขณะที่รัฐบาลสหรัฐก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสะพานใหม่และกลับมาเปิดใช้งานท่าเรือบัลติมอร์ ตามปกติอีกครั้งให้เร็วที่สุดนะครับเนื่องจากการพังถล่มของสะพานนี้ ส่งผลกระทบต่อการสัญจรทั้งทางน้ำและทางบกในเมืองบัลติมอร์ โดยท่าเรือบัลติมอร์เป็นท่าเรือสินค้าขนาดใหญ่อันดับที่เก้าของสหรัฐและเป็นจุดส่งออกสินค้าทั้งยานยนต์ถ่านหินและสินค้าเกษตรด้วย
It's my intention that the federal government will pay for the entire cost of reconstructing that bridge, and I expect to, the Congress to support my effort. This is gonna take some time.
This was a ship that appears to be at fault. Is there any reason to believe that the company behind the ship should be held responsible? And then also, you mentioned the
That could be, but we're not gonna wait for that to happen. We're gonna pay for it to get the bridge.
คุณผู้ชมครับการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหรือเมเดย์ก่อนที่เรือจะพุ่งชนตอม่อสะพานช่วยให้หน่วยงานด้านการคมนาคมท้องถิ่นสามารถหยุดการจราจรบางส่วนได้ทันเวลานะครับส่วนเอกสารจากหน่วยงานความปลอดภัยทางไซเบอร์ของสหรัฐก็ชี้ว่าเรือสินค้าลำนี้ที่ติดธงสิงคโปร์สูญเสียแรงขับเคลื่อนไปชั่วขณะครับ เปรียบเทียบภาพช็อตต่อช็อตให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพไฟบนเรือดับในเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบสี่นาทีก่อนที่เรือจะชนตอม่อสะพานในเวลาต่อมา ผู้เชี่ยวชาญจาก Maritime Center for Responsible Energy ประเมินผลกระทบจากปัญหาเรือเดินสมุทรสูญเสียแรงขับเคลื่อน
If a ship loses propulsion and steering, then it's really at the mercy of the wind and the current, uh, and, and will go where they kind of send it. Um, so without that, um, we're, we're limited in, in what we can do. Um, ships do have emergency power, uh, emergency generators that are designed to come on automatically in the event of a power loss, but not every single system on board is served by those generators. Uh, so things like emergency communications and lighting and firefighting capabilities would be the type of thing that would be on that emergency generator. Uh, but it wouldn't have the capacity or the ability to restore main propulsion, for example.
การพังถล่มของสะพานฟรานซิส สกอตต์คีหรือสะพานคีเป็นอุบัติเหตุสะพานถล่มครั้งร้ายแรงที่สุดของสหรัฐในรอบ สิบเจ็ด ปีนะครับ โดยเรือลำนี้เดินทางออกจากเมืองบัลติมอร์ของสหรัฐกำลังจะมุ่งหน้าไปที่กรุงโคลัมโบของศรีลังกาครับ เจ้าหน้าที่กำลังปะติดปะต่อข้อมูลต่างๆเพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ในขณะที่สาเหตุทำให้สะพานพังถล่มลงมาทั้งแถบแบบนี้ก็อาจจะมาจากสองปัจจัยนะครับคุณผู้ชมปัจจัยแรกก็คือสะพานแห่งนี้เป็นโครงถักโลหะมีพื้นสะพานแขวนอยู่ด้านล่างกับลักษณะการออกแบบมันทำให้สะพานถล่มหลังจากเรือขนาดใหญ่ไปพุ่งชนกับตอม่อเนื่องจากสะพานรูปแบบนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้กระจายน้ำหนักถ้าเสาตอม่อหลักของสะพานเสาใดเสาหนึ่งได้รับความเสียหายจากแรงกระแทกนะครับขณะที่เรือต้าหลี่ก็มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับสนามฟุตบอลถึงสามสนามรวมกันมีระวางบรรทุกตู้สินค้าขนาดยี่สิบฟุตได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ตู้แต่ว่าเกิดตอนเกิดเหตุเนี่ยบรรทุกตู้สินค้าอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าตู้นะครับแม้ว่าขณะเกิดเหตุอย่างที่ผมบอกไปว่าในช่วงเกิดเหตุเรือบรรทุกตู้สินค้าประมาณ สี่พันหกร้อย ตู้แต่การชนกับตอม่อสะพานอย่างรุนแรงทำให้สะพานพังถล่มลงมาในท้ายที่สุดครับ
It, it was a very large uh, container ship. And so um, given that, I'm given the fact that it impacted that, that pier just apparently um, from the videos um, head on, I'm, I'm not surprised. Um, uh, you know, the, the, the bridge is designed to span a certain distance. Um, it relies on those supports. Um, if one of those supports is gone, um, of course, bridges are, are constructed with factors of safety, but, um, you know, not that kind of factor of safety.
หน่วยงานการท่าเรือสิงคโปร์ระบุว่าเรือต้าหลี่มีใบรับรองถูกต้องแล้วก็เคยผ่านการตรวจสอบในเดือนมิถุนายนและกันยายนปีที่แล้วนะครับเจ้าของเรือที่จดทะเบียนก็คือบริษัท Grace Ocean ของสิงคโปร์ และปัจจุบัน Maersk บริษัทขนส่งทางทะเลสัญชาติเดนมาร์กได้เช่าเหมาลำเรือลำนี้ ก่อนหน้านี้เรือต้าหลี่เคยชนท่าเทียบเรือแอนต์เวิร์ปในเบลเยียมเมื่อปี สองพันสิบหก และการตรวจสอบเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนมิถุนายนก็พบข้อบกพร่องในเครื่องยนต์ขับเคลื่อนด้วยครับ